ไปนะครับ อะไรอะ
ครับ
ใกล้ยังครับ เดี๋ยวนะ ครับผม
โอ้อืม
เป็นไงว้าวไม่ดัง
ว้าวเลยครับผมเอาจริงๆนะ
ว้าว
ว้าวตั้งแต่เห็นเวทีแล้ว ว้าวเลยครับผม แล้วก็มีหลาย อ๋อ พอพอดีพอดีติดกาวไว้ <laughs> ครับผมว้าวครับผมก็มีฟีเจอร์หลากหลายเลยครับผมที่แบบโอ้โหมาใหม่ในตัว Galaxy S Ultra นะครับผม ยี่สิบสี่ นะครับ คือซึ่งอืม
คือวันวันนี้เห็นสาธิตของพี่ๆหลายๆคนแล้วคือแบบมีพี่เตมีพี่มีนแล้วน้องปิงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สาธิตแบบ
ใช่ ครับ
ฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นพี่เตเนี่ยเขาก็ edit รูปสดๆเลยหน้างานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
ใช่
คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือ Amazing มากๆ อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้กันครับ
ใช่ รูปเนียนมากๆนะ เอาจริงเพิ่มพื้นที่แบบบางทีแบบรูปเบี้ยวอะไรเงี้ย
ใช่
เราปรับให้มันตรง แล้วก็ เอ ไอ generate พวกแบบ floor พวกแบบ building กลับมาได้ ก็คือเนียนมากๆครับผม แล้วก็นอกจากนั้นมีซูมด้วย
มีซูม
ซูมร้อยร้อย x แล้วก็มีห้าระดับด้วย
ร้อย
ก็คืออืม
คือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบชอบไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยศิลปินเฮ้ยถ่ายแบบศิลปินไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ารุ่นนี้ก็คือจบเลย
ใช่ครับผม ใช่
Samsung Galaxy S
ใช่ครับผม
เออมันฟีเจอร์ไหนที่เราแบบว่าคิดว่าเราถูกใจที่สุดแล้วเหมาะกับเราไลฟ์สไตล์ของเรา
ครับผมก็จริงๆชอบชอบทุกๆฟีเจอร์ที่เขาออกมาเลยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกหนึ่งอันก็ จะเป็นฟีเจอร์ Circle to Search ครับผม ก็จะเป็นเป็นฟีเจอร์ที่ตอนเราแบบมีรูปรูปรูปหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งของในรูปนั้นคืออะไร เราสามารถกด home ค้างแล้วก็วงไปที่ของนั้นได้ แล้วมันก็จะบอกว่า เอ้ย อันเนี้ยคืออันนี้นะ คือรุ่นนี้นะ มันก็จะบอกหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแอปอื่นเลยครับผม ใช่ ก็คือ built in ไว้เรียบร้อยครับ
ผมใช่ไหมครับ คือด้วยความที่เราเป็นสายคอนเสิร์ตด้วย ก็คือเรามีศิลปินมากี่คนเราก็ไปหมดเลยนะครับผม ก็เลย เราก็เลยเลือกที่จะ ซูมครับ เพราะว่าอันนี้รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถซูมได้ร้อยเท่า
อืม ครับ
แล้วก็มีแบบมี ห้า ระยะที่เป็นไฮไลท์ที่คนใช้เยอะที่สุดที่แบบเขาขึ้นมาให้เลยว่าแบบเออคูณห้านะ คูณสิบนะ คูณยี่สิบนะ ซึ่งมันแบบ มันดีมากๆจริงๆผมอยากเล่าล่าสุดไปคอนพี่มาร์กมา
อ่า
แล้วคือบางบางเพลงอ่ะผมก็ร้องไม่ได้
ครับ
คือแบบไม่คือแบบไม่ไม่คือไม่เคยฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบผมอะเอาโทรศัพท์ซูมไปใช่ไหมครับคือจริงๆก็คือเป็น
เออ
Samsung Galaxy เหมือนกัน แต่แค่เป็นไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นรุ่นที่นี้กว่า ซึ่ง ก็คือซูมเข้าไปใช่ไหมครับ ก็คือเห็นเนื้อเพลงบนเวทีเลย
อืม
ก็เลยแบบเพลงที่แบบไม่เคยฟังเราก็ร้องได้เหมือนกัน ซึ่ง Amazing มาก แต่รุ่นนี้ก็คือซูมได้ยิ่งกว่า
แน่นอน
ใช่
ครับ
คือที่ที่ใช้คือเป็น Flip แต่อันนี้เป็นของสี่
งั้นเดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวอีกหลายคอนเลยนะเราต้องเตรียมและ
ครับ
อีกหลายคอนเสิร์ตเลยเพราะฉะนั้นนะถ้าเราจะไปอีกเราต้องเตรียมแล้ว
อีกหลาย เตรียมครับผมแน่นอนก็ใกล้ๆนี้ก็มีคอนเสิร์ตเหมือนกัน
อืม
ใช่
เอ
ดูอะไรดีคะ
อะไรนะครับ
เราไปดูอะไรดีคะ
ผมผมไปดู เอ็น ซี ที ครับ
อ่า
ใช
อื่ ม
จองมานานแสนนานแบบโอ้โห รอวันนี้มานานแสนนานเดี๋ยวก็ได้เจอแล้ว
ได้ใจแน่นอนเอาฝากซัมซุงกับแฟนๆหน่อยค่ะเผื่อใครจะได้แบบว่าซื้อไว้แบบซูมใส่พวกเราด้วย
ครับ ครับผมก็ฝากยังไงก็ฝากแบรนด์ Samsung ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรหรือว่าเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับผมโดยเฉพาะตัวใหม่นะครับผม Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับมีฟีเจอร์หลากหลายที่อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะครับผมก็ซื้อไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมมันล้ำมากๆมันเกินสมาร์ทโฟนแล้วครับมันเป็น intelligent phone เรียบร้อยแล้วครับผม
พี่เตเก่าเอาไว้อ่า
เจ๊เขาขายเก่งอ่ะ
ครับ ใช่
อาถามเรื่องงาน
อันนี้เราสองคนรายการร้านลับกับจุงดัง
ครับ
เออเป็นไงคะ อี พี ล่าสุดไปดื่มเมนูแล้วก็เมนู
<laughs>
ก็เออเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงคะ
อืมก็ เออร้านลับกับจุงดังตอนนี้ก็มีมี shift มาเป็นร้านอาหารเยอะขึ้นครับผมแล้วก็มีเป็นแบบ แสงสว่างเราได้เห็นพระอาทิตย์แล้ว
เด่น
เราได้เห็นพระอาทิตย์แล้วว่า อี พี แรกๆจะเป็นแบบอาจจะไปในบาร์อะไรอย่างงี้ไปเปิดแบบบาร์ลับตอนนี้ก็เริ่มเปิดแบบพวกแบบร้านอาหารรีสอร์ทอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วครับผมใช่
ใช่ได้
แล้วก็อืม
ได้ไปต่างจังหวัดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้แบบเห็นแสงสว่างอย่างที่ดังบอกครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ได้กินอาหาร
เออจริงๆอยู่ด้วยกันก็เป็นแสงสว่างของดอกทานตะวันบอก
อะไรนะครับ
อ๋อแสง
ก็
อ๋อน้องใจดีน้องใจดี <laughs> น้องใจดีแสงสว่าง
ไม่ ไม่หมายถึงแสงสว่างต่อกันหมายถึง หมายถึงคุณกับผมเนี่ยคุณกับผมเป็นแสงสว่างให้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
นิดนึ
แต่นี่
งยังไงซิชมอยู่
อ๋อชงใช่ไหมครับอ๋อแต่แต่แสงสว่างนี้มันกินไม่ได้อะครับใช่ แต่แบบร้านลาดกระจุงดังกินได้
อืม
มีเป็นร้านแต่ละร้านคือแบบเราหาเองอะไรเองด้วยไหมคะหรือว่าไง
คืออยากจะบอกว่าร้านแต่ละร้านที่ทุกคนได้ดูอะครับผมคือทีมงานเก่งมากก็คือไปหามาให้เราไปให้
ใช่ครับ
ซึ่งเราไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยไม่เคย
ได้
ไม่เคยครับผมอาจจะมีน้อยน้อยมากๆแต่ก็ไม่ได้ไปครับผมไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปก็
รู้จัก
ใช่
คือแบบเราก็ได้ไปแบบจริงๆนะแบบครั้งแรก จริงๆก็ทุกทุกอันอ่ะเป็นครั้งแรกเลยครับผมทุกร้านเป็นครั้งแรกของพวกเรา
ใช่ ใช่
ใช่
ก็เรียกว่าเปิดอีกโลกหนึ่ง
มีร้านอะไร
เรียกว่าเปิดอีกโลกหนึ่งของเราเหมือนกันเรื่องร้านต่างๆเพราะเป็นร้านใหม่
อ่า
ครับจริงๆก็เปิดอีกโลกอีกโลกหนึ่งครับแต่จริงๆก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเราก็เป็นสายแบบเดินคาเฟ่อยู่แล้วไปชอบไปถ่ายรูปเดินไปหาเมนูใหม่ๆกินอยู่แล้วครับผมแต่รายการนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งก็คือจะเป็นค่อนข้างแบบหนักไปที่บาร์แต่หลังๆเขาก็มีแบบคาเฟ่ขึ้นมาแล้วครับผมใช่สามารถไปดูได้ครับ
อ่า ใช่ ใช่ ครับผม
จริง
อัปเดตซีรีส์ของแต่ละคนที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้
อัปเดตซีรีส์
อัปเดตซีรีส์ครับก็ของผมนะครับหนังสือรุ่นพลอยนะครับหรือว่าพลอยซีบุ๊กนะครับก็ตอนนี้
อ่า
ถ่ายไปแล้วประมาณ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมผมว่าใกล้ใกล้จะใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยครับผมว่าน่าจะเร็วๆนี้จะ
นี่ใกล้แล้ว
on air ครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดกล้องกันเลยครับผมแต่ว่าเริ่มเวิร์กช็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตัวดังเองยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเวิร์กช็อปแต่ว่าดังอ่ะเห็นแบบกลุ่มกลุ่ม Summer Night บางคน เขาเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเพราะว่าบางคนในเรื่องต้องเป็นนักอย่างนี้บางคนก็เป็นนักอย่างนี้เล่นกีฬาแบบนี้ก็คือเขาจะต้องแบบ ดูจะได้ดู professional ในกีฬานั้นด้วยครับผมใช่อ่ะไม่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 รู้จะพูดอะไรเยอะไม่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กัปตันดูอยู่พี่กัปตันดูอยู่จะติดตามทุกอันนะครับ
อ่า
spoil ซะแล้ว
จะหลุดแล้วครับผมแต่ว่าใกล้เปิดกล้องเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับผมเปิดกล้องแล้วครับ
แล้วแล้วจะมีงานที่เราสองคนได้ทำงานร่วมกันกันได้ยังไงคะ
อ่า
นอกจากนอกจากร้านรับกับจุงดัง
ครับจริงๆแล้วปีนี้ค่อนข้าง
โอ้
เยอะเลย
มีครับผม
ครับผมถ้า
นี่หยิกกันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวกลัว spoil หยิกกันอยู่หรือเปล่า
คือคือกลัวครับไม่รู้ว่าจะพูด
กำลังจิกจิกตัวเองอยู่ตอนนี้
ไม่รู้ว่าจริงคือไม่รู้ว่าพูดอันไหนพูดแหละพูดได้บ้างอะไรครับแต่ว่าจะบอกว่าคือแฟนๆไม่ต้องห่วงเลยว่า ปีนี้จะมีงานแบบคู่กันไหมมีแน่นอนครับผมจริงๆก็คือมี มีคอนมีคอนเสิร์ต ค่อนข้างเยอะเลยในปีนี้ครับผมที่แบบเราสามารถเจอกันได้ ใช่
จริงเปล่า
ฮะ
<laughs> จริงเปล่า
จริง ทำไมอ่ะ คุณ
จริงครับจริงครับ
ดูตารางได้เลย
ครับผมมีมีหลายงานครับผมก็อย่างเช่นงานนี้เป็นต้นอ่าก็คือก็เราก็ยังทำงานด้วยกันเรื่อยๆครับผมแล้วก็เจอกันเจอกันทุกวันครับผมจริงๆก็เจอกันบ่อยครับผมก็ อย่า
อันนี้ขิงหรืออะไรคะบอกเราหรืออะไร
อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ขิงครับแต่ว่าเหมือนเหมือนเขาเหมือนผมเคยเห็นเขา retweet ว่าแบบ เออถ้าไม่มีรูปอยู่ด้วยกันไม่ได้แปลว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันถูกป่ะอะไรสักอย่างอันนี้
อ่า
ก็ใช่บางบางทีเจอกันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปอ่าใช่
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
เตอร์แล้วคลิปล่าคลิปล่าสุดไหมคลิปหนึ่ง
ฮะ
ในคลิปหนึ่ง
เปิดประตูมาแล้วเป็น moment อะไรกัน
มีคลิปคลิปไหนนะฮะ
รถตู้
อ๋อ
เพราะแจ็คถึงขั้นทวิตว่าแบบรูปบ้านนี้นี่คือเผลอไม่ได้เลย
คลิปไหนเหรอครับไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ไม่เนียนนะ
ครับ
ไม่เนียนนะ
อันนี้คลิปนี้ผมเป็นคนแชร์เองหรือเปล่าหรือว่าใครใครแชร์นะครับ ก็จริงก็ตามก็เล่นแบบเล่นไปเรื่อยครับผมก็คือ <laughs> มีเทรนด์ TikTok อะไรมาก็เราก็ลองแบบไปจอยๆฮะอ๋อเหรอ
อืมไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่นี่
พูดนะถ้างั้นเรารู้เราพูดเลยนะ
เออ
อันไหนอันไหนเผื่อคุณบอกคุณบอกหน่อย
หมายถึงคลิป story ใน Instagram ไงที่เราเล่นด้วยกัน เราแบบถ่าย story ใน Instagram กันบ่อยใช่ไหมเป็นแบบเป็น <laughs>
ที่พี่พ่อแจ็คบอกว่าพอไม่อยู่เนี่ย
อันไหนนะครับ
ที่พี่พ่อแจ็คบอกว่าถ้าพอไม่อยู่นี่รูปร้ายมาก เปิดที่
เออไม่ได้เลย
รถตู้เปิดมาแล้ว
ประตูรถตู้เปิดมาแล้วก็มีคนนึงแอบหอมแก้มใครสักคนหนึ่ง
ไม่เคยเห็นคลิปนั้นเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆนะคะแท็กอีกรอบ
อ๋อใช่ใครมีคลิปก็ส่งมาได้ครับ
แท็กมาได้นะครับเผื่อเผื่อจะได้เห็นผ่านฟีดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ แต่แต่ช่วงนี้แบบมหาลัยเปิดแล้วก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูครับใช่
เตรียม
โอ้โห
เตรียมหาโถงได้เลยครับ
อ่ะที่ปีใหม่เนอะเรามีแบบว่าเราคาดคาดหวังอะไรบ้างสำหรับปีนี้กันดีกว่าสองคน นอกจากจะได้ไปดู เอ็น ซี ที แล้วอ่ะ
อ่ะ
คาดหวังนะครับ
มีคาดหวังอะไรไหมมีเป้าหมายในปีนี้ไหม
อ่า
อ๋อมีมีโกอยู่ครับผมก็ จริงๆก็อยากจะเลี้ยงดูครอบครัวให้แบบเต็มที่ครับผมก็บางทีแม่แม่หรือพ่อบางทีก็จะเกรงใจเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแบบอยากจะเลี้ยงเขาเลี้ยงครอบครัวแบบได้เต็มที่ ก็อยากจะเป็นเด็กดีให้พ่อแม่ครับใช่
เป็นได้อยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้วก็เป็นไปเรื่อยๆครับผม
อยากจะผู้ใหญ่ขึ้น
อ่า
ใช่ครับผมก็ ใช่ครับผมโตขึ้นดูแลเรื่องบ้านให้พ่อแม่มากขึ้นครับผมใช่
อ่า อ่ามีมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่อยากได้ไหมแบบสมมติว่าเป็นถ้าแบบเป็นวัตถุอะไรเงี้ย
คือป๋าเตรียมเปย์แล้วนะ
อะไรเงี้ย
วัตถุอย่าอันนี้คือจะซื้อให้ไหม
วัตถุที่อยาก ฮะ
จะซื้อให้เหรอ
ไม่อยากรู้เฉยๆว่าปีนี้อยากได้อะไร
อ๋ออยากรู้เฉยๆอ๋อ อ๋อปีนี้อยากได้อะไรใช่ไหมฮะ อืมเอาจริงๆนะมันมันอยากได้เยอะไปหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดมานั่งพูดตรงเนี้ยน่าจะน่าจะถึงฟ้าสว่างใช่แต่ว่าผมจะ จับอ่ะมันมีแบบอันนี้คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยาก เห็นมาตลอดก็คือแบบ เอาจริงๆนะแบบพ่อแม่ยิ้มอ่ะ จริงๆคุณพ่อคุณแม่แบบยิ้มไม่ว่าแบบจะแบบภูมิใจในตัวผมหรือแบบผมสามารถซื้อของในสิ่งที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความสุขผมที่ผมอยากได้แล้ว
ปีนี้คุณแม่ก็ยิ้มแล้ว
ก็อยากให้แบบจริงยิ้มมากกว่านี้เออแบบอันนี้อันนี้ยังแบบยิ้มแบบ
ฮะ เข้าใจอ่า เอา
เล็กๆอ่าอันนี้ก็ยิ้มไปให้แบบสดใส
สรุปสรุปก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขในปีนี้นั่นเอง
ใช่ ใช่ครับผม
เราเป็นความสุขให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่เห็น เห็นใช่เห็นเขามีความสุขผมก็มีความสุข
ครับ ครับผมก็จริงๆเป้าหมายในปีนี้นะครับผมก็ อยากคือปีที่แล้วอ่ะตั้งตั้งเป้าไว้ว่าอยากมีบ้านอยากมีรถเป็นของตัวเองครับผมก็
ครับ
ก็สำเร็จเรียลุล่วงเรียบเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ เป้าหมายในปีนี้ ก็คืออยากเลี้ยงน้องหมาครับ
อ๋อ
ใช่อยากเลี้ยงน้องหมาแต่ก็อยากไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็แบบต้องรอ ตั้งกำลังตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ครับแต่ผมว่าแบบปีนี้ น่าจะได้เลี้ยงน้องหมาสักหนึ่งตัวแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพันธุ์อะไรนะครับต้องศึกษากันดู
อ่า ใช่
อ่ะฝากค่ะฝากเราสองคน ฝากทั้งงานฝากทั้งเราสองคนด้วย
ครับผมก็ยังไงก็ฝากพวกเรานะครับผมก็มี งานหลากหลายให้ตามนะครับผมอย่างเช่นมีเดี๋ยวไปญี่ปุ่นด้วยครับผมเป็น Happy Weekend นะครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตครับผมในรูปแบบใหม่แน่นอนครับผม แล้วก็นอกจาก Happy Weekend เดี๋ยวก็จะมี บินเป็นเหมือน fan meet เนาะ fan meet ไปหลาย ๆ ประเทศครับผมที่เขากำลังวางแผนกันอยู่ครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากร้านลับกับจุง-ดังด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะพยายามหาร้านแบบ
ครับ
unique unique แบบแปลก ๆ ให้ทุกคนมาดูครับผม ส่วนซีรีส์ของผมก็ฝากด้วยนะครับ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับ
ครับผมก็สำหรับส่วนผมก็จะเป็นเอ่อหนังสือรุ่นพลอยครับผมก็ใกล้ถ่ายถ่ายถ่ายทำใกล้เสร็จแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับแล้วก็ปีนี้เอ่องานงานรับค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามกันทาง จี เอ็ม ที วี นะครับ ฝากด้วยครับ
อืม ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ
<laughs>
เริ่มแล้วเอ้าไม่เป็นไรผมฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะไปฝั่งโอเคครับ
มาขวาขวาไปซ้ายนะครับ
วันนี้พี่ยมกันมากนะงานแต่ตั้งแต่เช้าเนี่ย
นี่นะตรงนี้นะ หนึ่งสองสาม สาม